สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ พาเพื่อนๆมาชมกับต้นหมากผู้หมากเมียอีกหนึ่งชนิดนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูลายนะคะ ลายใบอะค่ะเป็นสีชมพูเลยนะคะ แต่ว่า ต้นหมากผู้หมากเมียนะคะจะมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ แล้วก็ปลูกเลี้ยงง่าย จะให้ดูก้านนะคะ ก้านก็เป็นสีชมพูนะคะ แต่จะบอกว่าใบแรกๆอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ขอบใบเป็นสีชมพู แล้วก็ก้านใบเป็นสีชมพู น้องมีชื่อสายพันธุ์ว่าหมากผู้หมากเมียเพชรชมพูนะคะ นี่นะคะ ขอบใบอะค่ะจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ ก้านใบสีชมพูนะคะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆเราก็คือตัดกิ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ จะให้ดูค่ะว่าหมากผู้หมากเมียค่ะ เวลาเขาโดนแดดอะค่ะ สีเขาก็จะ เปลี่ยนแล้วก็สวยสดใสนะคะ จะให้ดูแต่ละใบนะคะเพื่อนๆใบที่ออกมาใหม่อะค่ะ ก็จะเป็นออกสีชมพูสวยน่ารักเลยนะคะ ออกจะเป็นสายลุ้งได้เลยนะคะ เห็นแล้วก็สวยสะดุดตานะคะ แต่ใบล่างๆอะค่ะที่ไม่ได้โดนแดดมากนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะสีเขียวนะคะ แล้วก็มีสีชมพูอยู่แค่ขอบใบนะคะอย่างดูใบนี้นะ ใบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวมีสีชมพูอยู่ที่ขอบใบนะคะ ส่วนใบข้างๆกันเห็นไหมคะ สีสันสวยงามค่ะ เขาถึงตั้งชื่อสายพันธุ์ว่าเพชรชมพูนะคะ ชมพูจริงๆค่ะเพื่อนๆ ก้านก็ยังชมพูนะคะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ แต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยเขาไม่ได้ชอบแดดจัดมากนะคะ เขาชอบร่มลำไรนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ ก็คือปลูกเลี้ยงไว้ในที่ที่แบบว่าไม่ได้โดนแดดเต็มๆวันนะคะ โดนแดดประมาณสักช่วงเที่ยงนะคะ ก็จะมีเป็นร่มไม้เป็นอาคารบังไว้นะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ ที่เป็นไม้มงคลนะคะ มาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งชนิดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับหมากผู้หมากเมีย เพชรชมพูสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ